มันจ้องหัวกันบึมบัม
การเสียหัวแม่นบอก
เอฟซี
บึมบัมอยู่เนี่ย
ถ้าไลฟ์สดนี่สนุกนะนี่
อาจารย์
อ่ะเอาเร็วเร็ว
ปิดคลิปให้อันที่
ไหนไหนไอ้ลองเต้นแบบ
ผู้ที่มีสติสตางค์หลายกว่าหมู่
นี่คือการโสกันนะคะเอฟซี
ประมาณ
เอาสติสติเดี๋ยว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 
เนาะ ยังกับเขาไม่ได้ รู้เจอกันนานเนอะ
เรียกเรียกสติมันขึ้นนั่งกัน
เออ
เอาไปบัดเนี่ย
อ่ะเป็นภาษาอังกฤษ
ยังบ้าบ้าเตี๋ย
ฝากสตางค์ก็ได้หนูจะหนูจะ
พอแล้วค่ะ
อืม
รองเท้า
อ่ะเป็นภาษาอังกฤษ
ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มีอะไรติดค้างที่เพชรยังมีเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะเอาลง
เจ๋อ
มอบให้พี่เพชรนะคะ
ไม่ไม่
เข้ามาเลยค่ะ
กล้องกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยอ๋อกล้องนี้ด้วยค่ะ
พี่นัทให้เป็นพยานนี่นะคะรองเท้าคู่นั้น
เออ
รองเท้าคู่นั้นที่อยู่บ้านน้องก็คือ
เออ
เขามีเจ้าของแล้ว
ตามหา
อ
ค่ะ
เจ้าของ
ไม่มีใครใส่เหมือนและใส่คือและ
๋อ
perfect
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระเบิดเหมือนพี่เพชรอีกต่อไปแล้ว
ขอถามหน่อยรองเท้าคู่นั้นเบอร์เท่าไหร่
เบอร์สี่สิบสองใช่ไหมพี่เพชร
จับพญา
งัดระวังกันนั่น
อยากแล้ว
เวลาใช้มันรู้บัว
นี่มันมีอย่าง
เจอมันดิ้นบัว
อัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีคู่แรกมันมีคู่แรกเด้
ขอ ขอขอยกขั้วหัวคืออย่าง
บัวบัว
บัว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 มันหลวม
คืออย่าง
มันรวม
บัว
อ๋อมันหลวมวัววัวอ๋อ
บัว รองเท้ารองเท้ากับเท้ามันบัวบัวอย่างเงี้ย
แล้วภาษาอังกฤษหลวมหลวมนี่แปลว่าอย่าง
บัว
สามสาม
ก็ต้น
บัว
อาจารย์เท้าต้นเท้า
เท้า อาจารย์อาจารย์
ที่ต้องใส่
เท้า ค่ะ
ฮะ
ซับไตเติล
เออภาษาอาจารย์ขอซับไตเติ้ลหน่อย
เออ
อันอันอันนี้ขอประท้วงเด้อ
ต้องใส่ซับไตเติลใช่ไหมครับ
เออ
ใช่
คู่แรก
รวมบัวน่ะ
รวมบัว
พี่แนน พี่แจ๊คเอารองเท้าให้ค่อยมาคู่แรกโอ้สวยเด้
อืม
สวนเด็ก
อืม
แต่ว่าใส่เข้าไปเนี่ยเหมือนนักกีฬาเลยแต่ว่าอันพ่อยกขาถึงอันเงื่องนะ
เออแมนแมนแมน
หนูเห็นอยู่
แมน
เออ
พื้นพื้นมันหลุด
ใช่ใช่
ปากมันอ้าปากมันอ้า
ถ้ามีกาวนี่ได้เลยวันนั้น
นี่
เออ
ขาเงื่องก็ได้ไงยังกี่แม่มือนั่นไหม
เห็นไหมมันไม่ใช่รองเท้าเรามันไม่ใช่ของของ
เออ
เออใช่
เรา
อืม
นั่นละ
เห็นไหม
ต้อง อาจจะปฏิบัติมันอะไรไงกี่
ย่างอย่างไหนอ้ายย่างอย่างไหน
เอางานดีด้วย
โอ้ย
เพลงเพลแห้งเพลงเพลเพลงเพลอยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ
ค่อยถามหน่อยว่ากับข้าวที่กินวันนี้มันใส่อะไรไปเห็ดเมาบ่
ก็ยังว่าอยู่
ฮะ
ผักเขียวๆมันคืออะไร
มันมีเป็นอะไรที่อารมณ์ดีไหม
ฮะ
เนี่ยอันนี้นี่แหละน่าจะอารมณ์ดีเพราะผักตรงเนี้ย
ยังวะ ที่จริงพวกเรา
ผักชี
พี่แนนพี่แนนพวกที่จริงพวกเราก็
อ๋ออ๋อ
ฮะ
ไม่ไม่ถึงขั้นนี้นะปกติ
ไม่ไม่ปกติ
อืม
มือนี่ไปไกลฝนตก
ปกติพวกเราเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
แมนแมน
เรียบร้อยมากไหมฮะ
มาก
เรียบร้อยมากค่ะแล้วทีนี้ทำไมเรากินอะไรลงไป
อืม
ใช่
เนี่ยทำ
ปกติไม่หมุมคำใหญ่นะกิน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่เกิดอะไรขึ้น
แบบนี้
เหรอเรากินครั้งเท่าไหน
แบบนี้
เออแล้วแล้วมานี่เรากินยังไง เอาใหม่ทีนี้เห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัดเอ้ยที
ตอนแรกก็
อื
อาจารย์อย่าโกง
มโอเคโอเคแล้ว
ไม่กิน ปล่อยเสื้อแล้วบาทเนี่ย
เดี๋ยว
ปล่อยเสื้ออีนี่
ค่อยค่อยขอยอมแพ้ ค่อยขอยอมแพ้โดยราบคาบ
เอาเร็ว
ค่อย
กับซับเนี่ยมันก็จะมุมลึกมุมลึกนะ
ๆยกยก ปิดปิดที่เป็นภาษาเกาหลีให้พี่เพชรหน่อย
ไม่ไม่เอาเอาตอนจีบกันใหม่ๆที่กินข้าวไงอ่ะ
โอ้ยแบบนี้
อ๋ออ่ะกินใหม่ๆเออ
เอาเกาหลี
แล้วอยู่ไปสักสองปีเป็นไง
เอาเอาแบบว่า นะ
อาจารย์หนูถามความรู้สึกหน่อย
ครับ
อยู่ด้วยกันสองคนเป็นอย่างนี้ไหม
เอาอีกรอบนึงเอาแบบเก้าแบบเก้า เอาแบบเก้าแบบว่างันนะ
มากกว่านี้ครับ
ฮะมากกว่านี้
มันคือตัวตน
ฮะ
แอนบ่
มันคือตัวตนครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มัน มันคือตัวตน โอ้ย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
สวัสดีค่ะ
ค่อยเหนื่อย ค่อยไม่เคยรับแขกและเหนื่อยมากขนาดนี้
อยู่ในกลุ่มนี้จะเรียบร้อยเฉพาะอาจารย์คนเดียวค่ะ
เหรอ
อีหลีตี
อืมอีหลี
จริงเหรออาจารย์จานจริงเหรอ
เหรอ
อีหลีอีหลี อ่าเรียบร้อยอาจารย์เรียบร้อย
อาจารย์ อาจารย์ไหนเต้น moonwalk ให้ดูหน่อยดิ
ทางคู่ใบเด้
อาจารย์ทำไม่ได้
ขังคู่ใบ
กำลัง
อาจารย์ทำท่าขังคู่ใบหนูดูเลย
ต้องยืนต้องยืน
เออเออไหนทำท่าเรียกแขกเรียกแขกเอาทำท่าขังคู่ใบไหนไหนก็ไหนนะ
ไปเสานี่ไป
ครับยืนมา
นี่นี่เสานี่
เสาเอา
เสานี่เออไหนไหนเอา
อ้า
เอาเอาเอา
โอ้ย
โอ้เร็วเร็วแหมเมียก็อยู่แล้วเกินเอาหน่อยเอาหน่อยเนาะเพื่อ
เขาจะไปเปิดกล่องเขาต้อง
เออเรา
เรียกเรตติ้งให้จักหน่อย
ใช่ใช่
อันนี้ต้องการอย่าง
โอ้
ข้ามคู่ไป ดูเล่าเต็มทีแล้วมัน
บอยอยากให้เราเปิดตัวตนนะเราเราเก็บมาโดนแล้ว
โอ้ อะ
มันมีไผหูบ่มีไผหู
อาจารย์อะขังครูใบ
อันนี้อันนี้เพื่อนสาวยังไงสถานะเพื่อนสาว
อ๋อเพื่อนสาวเป็นไงฮะเพื่อนสาว
สาวตัวเองอ่ะ
อ๋อ เพื่อนสาวเป็นไงฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยค่อยเดี๋ยว
และ
ค่อยหัว
พี่เพชรปิดคลิปหรือยังครับ
ยัง
ว่าหันยังสวัสดีค่ะอยู่
เออ
ฮะ
เออ
สุดได้
โชคดี
โอ
เดี๋ยวไม่ได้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 ไม่
นะครับ
้
ได้
อ๋ออ๋อไม่ได้โอ้
เออ
อยู่อยู่ไหมลูก
ไม่ไม่ไม่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเสียงสาวหน่อยเมื่อกี้ไม่ถนัด
ต้องไปติดตามในช่อง
เออ
อืมต้องเข้าไปติดตามในช่อง
โอ้ เข้าไปดูในช่องอ่ะช่องอะไรคะอาจารย์อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ชื่อ
ถามถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน
พี่นัทตั้งให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตั้งให้ดูหน่อย
ขอไปติดตามก่อนเดี๋ยวเปิดที่หลัง
แม่นครับต้องไปติดตามก่อน
กดเลย
แมนแมน
กันกดหาคนสิไปล่างก่อน
ตอนตอนนี้สิมีอยู่ประมาณสามนะครับ
ครบยัง เออเดี๋ยวเดี๋ยวใครสอง
เออขาดอีกสองขาดอีกสอง
ไอ
พี่นายกับพี่เพชร
เออสองพอดี
ไม่เราได้สิบอยู่นะ
อาจารย์ อาจารย์ลำให้ดูหน่อยสิ
ครับ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้ได้สิบอยู่
ไม่แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูครับต้องรอดู
อ่ะ อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีค่ะ